รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะได้เปิดงานวันวิสาขบูชา มรดกไชยามรดกโลก เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะ เมื่อวานนี้ขบวนแห่โคมไฟดอกบัว ซึ่งทำจากไม้ระกำที่เคยสืบทอดจากบรรพบุรุษ ใช้เป็นพุทธบูชาร่วมขบวนแห่กว่า 2,000 ดวง จากที่ว่าการอำเภอไชยามายังวัดพระบรมธาตุไชยา ราชวรวิหารอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอไชยาค่ะได้ร่วมกับพุทธสมาคมสุราษฎร์ธานี จัดงานวันวิสาขบูชา มรดกไชยามรดกโลก ภายใต้โครงการย้อนรอยการเสด็จพระราชดำเนินของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรและเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567
ซึ่งนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานประธานพิธีเปิดงาน โดยมีนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีนายพิชัยชมพูพล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุราษฎร์ธานี และภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธี หลังเสร็จพิธีเปิดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนำคณะร่วมพิธีทางศาสนา เปิดกรวยถวายเครื่องสักการะ หน้าพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ก่อนนำพุทธศาสนิกชน ร่วมพิธีเวียนเทียน โดยภายในงาน มีการจัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 9 พระบรม พันปีหลวง และในหลวงรัชกาลที่ 10 การแสดงวัฒนธรรมด้านอาหารและสินค้าพื้นบ้าน